สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ ผม Rider Mod-x Gaming นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Miami Vice The Game นะครับฉบับ psp นะครับ มาเล่นต่อเป็นอ่าเป็น part ที่ ห้า แล้วนะครับอ่าเป็น อี พี ที่ ห้า แล้วครับอ่าไม่เสียเวลานะครับเข้าไปเล่นเลยนะครับ อ่าเราไปดูที่โหลดด้วยนะครับ อ่าเข้าไปเล่นต่อจากโหลด save เลยนะครับ โอเคเรียบร้อย อ่าโอเคอันนี้เราได้เงินมานิดหน่อยน้อยหนึ่งนะ ไม่ได้ได้เงินอะไรเยอะแยะมากมาย เราน่าจะไปต่อกันเลยนะครับเพราะว่าไปอัปเกรดอะไรไม่ได้เราได้เงินมาน้อยจริงๆโอเคไปต่อนะครับ
The cartel are delivering a supply of chemicals used to produce crystal meth to a trailer park on the edge of town.
อ่า เอาเอานี้ดี กว่านะครับ มี เสื้อเกราะด้วยก็ดีนะ
Shut the place down and find out where the supply of chemicals.
อ่ามี สองปืนให้เรานะครับอ่าไป ปืนลูกซองกับปืนพกนี่แหละครับ เรามาดูด้วยกัน โอเค โอ้มันให้เรา อะไรนะ มันให้มันให้มานะครับ ให้เลือดมันน้อยหนึ่งนะครับโอ้โหสงสัยต่อจากครั้งนี้แล้วละมั้ง ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆย่องไป แล้วก็อย่าลืมนี้ด้วยนะครับ อ่าอย่าลืมนี้ด้วยเขาเรียกว่า อ่าอย่าลืม อะไรนะ ไปสอดส่องนะครับดู item นะครับว่ามันมีอะไรให้เราบ้าง ไปสอดส่องดู item ดูเนี่ย ค่อยๆย่องไปนะครับ มาเล่นในพวกนี้นะครับมันยิงหนักจริงๆมันยิงเล่นยิงปืนกลอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ โอเค อ่ะเราดูดูแถวนี้ก่อน อ่าไม่มีอะไรไป เอ่อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ให้เราไปทางไหนวะ มาทางนี้น่าจะลงไปข้างล่างหรือเปล่า น่าจะลงให้ให้ลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย ดูก่อนนะครับ ไปทางไหนเนี่ย อืม อืมมันให้เราทำอะไรอะ เรามายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทำอะไรต่อเนี่ย เราทำอะไรต่อเนาะ นี่ก็ไปไม่ได้โอ้ อ่าไปไหนต่อนะพี่ ทางนี้ใช่ไหมอ๋อว่าแล้ว ย่องย่องไปนะครับ อืมอ่ะอ๋อนั่นไงตัวหนึ่ง โอ้ย นี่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  โอ้ยนี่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 โอเค ยิงอัดเข้าไปครับนี่แน่ตายไม่รู้อ่ะ โอเค ตายยังเขียดนะครับไป วิ่งไปดีกว่าครับ ถ้ารู้งี้ว่ามันมันมีให้วิ่งงี้ผมวิ่งตั้งนานแล้วครับมันไม่เสียเวลาให้มัน อ่าอะไรนะเดินไปเนิบๆให้มันยิงหรอกครับ โอเคไม่มีอะไรละไปไปต่อนะครับ ไหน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  โอ้นี่ไงนี่ไง นี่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 โอ้โหเอาโอเคเอาวิ่งนะครับ ไม่ต้องอยู่ให้มันยิงทำไมฮะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ โอ้นั่นไงนั่นไงอ้าวนั่นไง โอเคไอ้ให้มันอยู่ให้มันวิ่งเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้โห นี่นี่นี่เฮ้ย นี่นี่นี่โอ้โหไปแล้วเว้ย ไม่ไหวละเฮ้ย นี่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 โอ้โห โอ้มันเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ วาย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 วิ่งก่อนวิ่งก่อน ดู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  อี โอ้โหโอ้โห นี่ นี่ไปฮะไป มีปืนให้ด้วยนะครับ ตรงไหนไปได้ไหมเนี่ย ไปไม่ได้อ่ะ ตรงไหน รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้ให้เราขึ้นไปใช่ไหม ให้เราขึ้นไปให้เราไปทำอะไรอ่ะ อืมให้เราไปทำอะไรเนี่ย อ๋อโอเคได้ส่วนผสมได้ยามา โอเค แล้วยังไงไปไงต่อออกไปเหรอ เฮ้ยอะไร เราเข้ามาทางนี้ใช่ไหมล่ะทางนี้ โอเค ทางนี้ต้องย่องย่องย่องไปนะครับ ไปนะครับต้องย่องไปนะครับ
You want me to take him on my own? There he is!
โอ้ยไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว อืมนี่ตายยังเขียดนะครับ นี่ ดูดูดูมันก็หลบเป็นนะ นี่เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้โห มีเรามีเกราะนะครับนี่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 ไอ้ปืนนี่มันนะครับไม่ตายอีก นี่ตายโอเคไป สำรวจนะครับพยายามสำรวจมีพยาบงพยาบาลด้วยนะครับ อ๋อ อ่ามีผงขาวนะครับ ก็จะมีสมุนไพรนะ <laughs> อ่ามีอะไรเนี่ยมันมีอะไรให้เรา ลองเข้าไปดูนะครับ ไม่มีอะไรเลยปะโท เข้าทำไมเนี่ย โอเคไป ไม่มีอะไรนะครับอ่ะมีไหม สำรวจสำรวจนะครับ ไปไหนต่อเนี่ย เราเข้ามาตรงนี้แล้ว โอเคในเมื่อเราเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็เราไปไหนต่อ มีทางออกไหม อืมนี่ไงถ้าจะเป็นตรงนี้แหละมั้งเนี่ย ไม่ใช่ เข้ามาตรงนี้ ไปทางไหนตรงนี้อ๋อเคลียร์เคลียร์ไป ดูเรื่อยๆนะครับ อืม ฟักอยู่นะครับกินแต่ฟักนะฮะ เฮ้ย โอ้นั่นไงอยู่นี่นี่ ฟักอยู่นี่ ไปแล้วครับอึ๊บนี่ ไหนอะ เห็นมันยิงอยู่เนี่ย หลบเข้าไปนะครับ ไหนอ๋อนี่ไง กินฟักอยู่เนี่ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 วิ่งนะครับวิ่ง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  เฮ้ย มันก็ มันไม่อยู่กับที่นะครับ ให้เรายิงได้ เฮ้ยมันไม่อยู่กับที่นะ ว่าเราเจ็บหนักแล้วฮะ ตายแล้วดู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  เจ็บหนักแล้วฮะ เฮ้ยโอ้โห ไปยิงไม่ได้เลยยิงไม่ถึง อืมตาย โอ้โหเฮ้ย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  ไปก่อนไปก่อนไปก่อนอือ โอ้โหตายตายตาย มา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  อ่าโอเค หวังว่าจะมีพยาบาลให้เรานะครับ อ่าจัดการเรียบครับ มีมีสักหน่อยแล้วนะแหม โอ้ มีมีกินแต่ฟักนะครับ โอ้โห อย่างนี้จะผ่านได้ยังไงเนี่ย อ๋อนี่ไง มันให้ทำอะไรให้เราทำอะไร อืม บึ้มนะครับบึ้มแล้วโอ้โห บึ้มนะฮะโอ้โห ผ่านไหมเนี่ย ไปไปแบบเจ็บๆนี่แหละครับ โอเค ไหนฟักฟักไอ้ฟัก ไหนมีไหมมีไหม ว้ายว่าแล้ว โหมันแอบ เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรครับมีบทเรียนละผม เอาใหม่เอาใหม่ อ่านี่ไง โอเค กินฟักไม่กินฟักนะครับ
I see him. Get down.
เอา
I'm taking you home.
ร้อยมาร้อยมานะร้อยมาเออนี่ เอาเอา นี่เอ้ย โอเคไป วิ่งมาแล้วครับ ดูแล้วมันไม่ไม่มีพยาบาลให้แน่นอนครับ ไปเถอะ
What's that? Get him! Knock bastard!
อืมโอเค ไหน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  ดูดูดู
What was that?
ฟักกินแต่ฟักแล้วโอ้ยตาย
There he is!
เฮ้ยเฮ้ย อืมโอเคไปอย่างรวดเร็วนะครับ
I'm taking you down!
ไหนไหนไหน ห้องน้ำเหรอ อืม
Knock bastard!
อืมโอเคไป ไปนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ ไหนไหนโอ้อยู่นี่อยู่นี่ นี่โอ้ยอืม โอ้ย ไหนไปก่อน ยิงให้มันเสร็จก่อนนะครับ โอเค มันหลบฮะมันหลบมันหลบนี่ ไปไหนกินฟักก่อนกินฟักเอาฟักไปกินก่อนฟักไปกินก่อนนี่นี่กว่าจะตายได้ โอ้ เฮ้ยนี่นี่ นี่โอเคฟักไปกินก่อนนะครับ มีอะไรเก็บบ้างเนี่ย ไม่มีเลย อ่ะไม่เป็นไรไป ไปต่อนะครับ รู้งานละ
What's that? Shit! Over here, I got a corner!
โอ้โห ไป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  ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
Bastard!
ยากจังเลยยากยากจริง
Good for nothing, cop!
ตายอืมโอเค อืมอืม นี่มา มามาละโอ้โหฟักฟักอีกละ ไม่ใช่ง่ายนะครับไป อืมไป วิ่งวิ่งนะครับ อ่ะลุงนี้ผมวิ่งตั้งนานแล้วนะ <laughs> อ่าให้เราเปลี่ยนปืนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของหน่อย มีอะไรให้เราเก็บบ้าง ไม่มีไม่มี โอ้ไป เข้ามาทำไมเนี่ย ไป ตรงนี้ยากที่สุดนะครับ กินฟักนะฮะ
What the fuck was that?
โอเค
Get him! I'm taking you down!
โอเคไป
Yeah, you better come on
เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย
You can't hide forever!
อืม
There he is!
โอเค โอ้โหโอ้โห ไหนไหนไหนหลบในห้องน้ำเหรอเอ้ย อืม เอ้ยยิงหัวเลยอ่ะเออตายไป เนี่ยมันชอบหลบที่ห้องน้ำ โอเค โอเคมีอะไรให้เก็บบ้างไม่มี ไป ไหนมากินฟักหน่อย มากินฟักหน่อยมากินฟักหน่อย เออนี่ อยู่ห้องน้ำใช่ไหม เฮ้ยนี่นี่โอ้โหตาย นี่นะผมไปอัปเกรด นะครับ อัปเกรดมันมีอะไรให้เก็บไหม ไม่มีไว้ ไป เขาบอกให้ทุบนะครับนี่ นี่บึ้ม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 นะฮะแล้วก็รีบออกไปเลย เฮ้ยไปไปไป ยังไงยังไง ปื้มปื้มเนี่ยฮะ ไป ตามหา ไอ้ฟักไอ้ฟักอยู่ไหน อ่ะโอเค อืม ไป เคลียร์แล้วครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เออ ไม่ใช่ตรงนี้แล้วจะไปออกทางไหนวะเนี่ย โอเคมันต้องมีทางออกไม่ต้องมันต้องมีทางออกทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ข้างหลังหรือเปล่า โอเคแต่ว่าทางนี้ ก็ไม่ใช่ หาทางออกก่อนนะครับเบเชอร์ผ้า ตรงนี้หรือเปล่า อ่าโอ้ได้ได้ใช่ใช่ นะครับ โอ้นี่ไงพยาบาลเอ้ยไม่ใช่ของของของ สมุนไพรนะครับ ยาเสพติดนี่แหละ โอเคเห็นประตูแล้ว อ่า เอ๊ะเป็นทางที่เราเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ จริงหรือเปล่า มันต้องเป็นทางออกไปต่อไปสิ เราก็เข้ามาทางนี้ใช่ไหม อ่าเราออกมาทางนี้ ใช่ไหม พอออกมาทางนี้ อ่าทางนี้ น่าจะเป็นทางที่เคลียร์นะ ใช่ไหม ก็น่าจะใช่นี่ผมไม่ทำอะไรอีก หรือว่า อ๋อนี่ไง อ๋อยังไม่ได้ทำ โอ้โหไม่ทำภารกิจเลย ไปออกไปเลยออกไปเลย อ๋อทำลายไอ้นี้ให้ได้ก่อนครับไม่งั้นมันไม่ให้ผ่านบึ้มนะฮะโอ้โห ไปแล้วเว้ย ต่อนะครับนั่น โอเค checkpoint โอ้ยไปแล้ว มาละกินฟักอีกแล้ว นี่ อืมอืมอืมเอาให้ตายแล้วครับแหลมเลย โอ้โห ไปดูก่อนดูก่อนนะครับ มันอยู่ไหนไอ้ฟัก โอ้ย โอ้โหโอ้โห นี่ เยอะนะครับเยอะขนาด โอ้ย หนีเก่งจริง อืม นี่ นี่อ่ะ ไปแล้วครับสอง มันยังไม่ตายโอ้โห โอ้ยนี่ อืมตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี นี่เรียบร้อยครับ ไหนมันอยู่ไหน อืมไปอ่ะไปแล้วก็ อย่างไวนะครับ อ่าโอเค นี่เราทำอะไรเนี่ย อืม เราจะ จะขึ้นไปยังไงวะ เออขึ้นไปยังไง ตรงนี้โอเค ตรงนี้เรามาหรือยังเนี่ย ยัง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  โอเคโอ้มีพยาบาลวิ่งไปแล้วครับ อ่า อ่าฟักฟักกินฟักหน่อย เกมมันก็กวนตีนนี้นะฮะ <laughs> อ่าโอเค ไหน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 โอ้นี่ไงมีตัวอยู่นี่ โอ้ยโอ้ยไปก่อนไปก่อนอือ นี่นี่โอเค ทางนี้ล่ะ โอ้นี่ไง นี่โอเคไป วิ่งไปนะครับ กำจัดให้มันหมดก่อน อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้นี่ไง โอ้สองเลย นี่ยิงขาโอเคเฮ้ย มัน นี่ นี่โอเคเรียบร้อยครับ โอเค อ่าเราไปน่าจะไปทำลายยาเสพติดนี่แหละครับอ่าโอเค เป็นอันเดียวก็ เอาอยู่ครับอ๋อนี่ไง อ่าโอเค พยาบงพยาบาล ได้อยู่ได้อยู่ โอเคนี่ โอ้ทำลายไม่ได้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ นี่อ่ะรีบออกมาเดี๋ยวมันจะระเบิดพร้อมกับไอ้รถไป ไป อ่าโอเค จะต้องทำลายนะครับ โอเครีบออกมานะครับ ออกมา ตรงนี้เสร็จก็คือภารกิจก็เสร็จนั่นแหละครับ อืมโอเคบึ้มเลยครับว้าย เรียบร้อยครับอ่ะไป ไม่ใช่ทางนี้หรอกเหรอ ทางออกนี่ อ๋อนู่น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  โอเค ไม่ใช่นี่ เรามาทางนี้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ อ่าทำลายไปละสอง ก็ก็ทำลายอ๋อนี่ไง โอ้ยลืมเข้าไปทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เราเข้าไปก่อน อ่าโอเคในห้องน้ำมีไหม วาย อือหือ
Good for nothing, cop!
อยู่ตรงห้องน้ำนะฮะ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา นี่นี่นี่โอเคไป โอ้ยโอ้ย นี่มันมันหลบมันหลบฮะมันหลบ โผล่มาโผล่มาโผล่มาโผล่โผล่นี่รัวเลยนะครับ อ่าโอเค โอเคมันให้เราเก็บอะไรอ๋อเก็บสมุนไพรนะครับ ไปเข้าไป อืม หลบหลบเหรอหลบเหรอหลบเหรอหลบได้นี่หลบเหรอ นึกว่าจะรอดนะครับ ไป รัวแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วผม มา
Over here, I got him cornered. There he is!
หลบแล้วไอหัวหน้ามามาหัวหน้าหัวหน้า
I'm taking you down!
อืมนี่เอาสิเอาสิ หลบหลบเติมกระสุนเติมกระสุนนี่นี่นี่ เติมเหมือนกัน เติมเหมือนกัน
Knock bastard!
อืมอืม นี่ยากจริง ยุ่งยากจริง อืมอ่ะโอ้โหนี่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  นี่นี่นี่โอเคมีตัวไหมเอานี่ไง ตัวหนึ่งนี่นี่นี่ ไป ไปดูนะครับ ได้อะไรบ้างโอ้กระสุนเพียบเลย ไม่มีอะไรนะ อ่ะไม่เป็นไรครับ ไป วิ่งไปอย่างรวดเร็วนะครับก็จะได้โอ้อะไรเนี่ย โอเค นะโอเคต่อไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
What's that?
โอเคเฮ้ย ยิงไปเลยนี่อัดไปเลยอัดปัดปัดไปอัดไปอัดไปอัดไปเนี่ยให้มันตาย ชัวร์นะครับ โอเคให้มันตายชัวร์ๆไหนไหนไหนฟักไม่ฟัก ขอดูหน่อย ไม่มีพยาบาลด้วยโอ้โห อ่าโอเครอดตายแล้วครับ มันน่าจะแอบอยู่ตรงนี้แหละ ไอ้พวกฟักนี่ฟัก โอ้ อืมโอ้โหอย่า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 นี่นี่นี่ ไป เกือบตายนะฮะ เดี๋ยวเอา อันนี้ก่อน โอเคไม่ใช่นะครับ เข้าไปทางนี้หน่อย เผื่อมีนะครับเผื่อมีไปหลบในห้องน้ำเอา อ่า มีไหม ไม่มี ไม่มีอะไรอ่ะไปออกไปนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ อืม อืมนี่ไปสิเอาสิเฮ้ยจะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
Bastard!
โอ้ย ไป มีอยู่เป็นเป้านิ่งนะครับ ไหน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 
Good for nothing, cop!
วิ่งวิ่งไล่กันไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
Eat lead!
โอ้หลบนี่หลบเดี๋ยวเอ้ยโอ้ย แม่นเหลือเกินโอ้โหเฮ้ย แม่นเหลือเกินไม่แม่นเหลือเกิน อืม อืม วิ่งก่อนครับวิ่งก่อน โอ้โหวิ่งมันก็
Taking you down!
อยู่ไหน อืมนี่โอเคไป มีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ย โอเคครับโอ้ย ไป กว่าจะผ่านไปได้นะครับแม่
We've identified the industrial.
โอเคนะครับเดี๋ยวเรา เอาของที่ได้มาไปขายหน่อย ผมว่ามีตั้งแปดสิบอันนะ อะไรเนี่ยขายหมดเลยขายหมดเลย อืมโอเค sell นะครับโอเคได้ตั้งสองหมื่นเนี่ย แล้วค่อยมาว่ามาอัปเกรดกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอไป save ก่อนนะครับ อ่าโอเค จะ save ก่อนนะครับอ่าจะได้มั่นใจนะครับ โอเค อ่าโอเคนะครับ เอาไว้มาต่อกัน part หน้ากันดีกว่านะครับมีด่านหน้าเนี่ยครับนี่ไงด่านนี้ไง ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับสำหรับเกม Miami อ่า Vice นะครับ The Game นะครับเกมนี้ก็สนุกใช้ได้เป็นเกมสไตล์ตำรวจจับผู้ร้ายนะครับ บุกทลายแก๊งโจรนี่แหละฮะ <laughs> อ่ามีเด็กกิน fuck ทั้งเรื่องนะฮะด่าทั้งเรื่องนะ fuck you fuck you ก็สนุกดีเหมือนกันกวนตีนนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามอ่าไอซีรีส์เกมนี้นะครับจนจบนะครับสำหรับ part นี้ part ที่ห้านะครับ ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกัน part ที่หกนะครับสวัสดีครับ